สวัสดีค่ะ เพิ่งขึ้นเหมือนกัน โอ้ยเจ็บตา
เป็นไงอ่ะ
เบิดคืนบ่ได้นอน
ไม่ค่อยได้นอนกันเลย
มันกำลังเป็นเมียกเมียก
สวัสดีค่ะ โอ้ยแต่ละคนหนาขึ้นอยู่แท้
บ่หยือธรรมดายื้อหยือ อันนี้น้องส้มปอกนะฮะ
ฟอกค่ะส้มปอก
เอาเหรอ นึกว่าส้มปอก
พี่เอลิเฟนนะคะ
ช้างช้าง
นี่นะคะพ่อแม่ส่งอันนี้ส่งให้
เนี่ยภาษาอังกฤษนำถอดไม่รู้เรื่อง โอ้ มีแต่ผู้ชายแต่ว่ากรีด
ฉันก็ไม่ได้บอกนะ หันไปทางนู้น
อาบในน้ำนะเขาอาบน้ำเจ้าของบ่อาบน้ำจักเทื่อ
ไปอาบไปยังไปต่อมันโดนค่ะ
เออ
น้ำบ่อาบมึงไงกินเบิ่ง
เออไผก็ฮู้ดอกว่าบ่อาบน้ำนะไผก็ฮู้
ฮะ
พี่น้องค่ะส่วนสิไปอาบท่านเทิงที่พอโดนออกรถแล้ว
เออ
อาบทุกอาทิตย์ค่ะ
พอโดนมาถามผู้ใดเลย เขาก็ต้อง save เจ้าของไว้ก่อนงานทางไหนก็มี
แต่วันนี้น่าจะวิ่งช้าอยู่เพราะว่าวัดแคบมาก
อ๋อโอ้ยสวยจัง
วันนี้ที่วัดใช่ไหมคะ
แคบหน่อย อย่าเปลี่ยนเด้ออย่าข้ามไปฟังหุ่นเด้อเธอนะ
ฟังเด้อ บ่ฮู้จักน้ำดอก
เจอยังคะ
โอ้จักน้ำดอกหาแรงเงินก่อน
ยัง
ยังไม่ มีการแลกกันแบบ ตอนแรกออกไปก็เอ้ยตอนแรกไปก็อะไรนะ
ฮะ
มีบ้านมีรถ ไปครั้งที่สอง
มีรถ
รถเริ่มหาย
ไปครั้งที่สองไหมไปครั้งที่สองบ้านเริ่มออก
อ๋อบ้านเริ่มออก
ไปครั้งที่สามเหลือแต่รถ
รถแต่รถ
ไปครั้งที่สี่
ทำไม
นั่งรถกลับ
นั่งรถสองแถวกลับ
ถ้าคุณแพนไปบ่ได้พี่น้องเขาเจ้าอาบน้ำอยู่ชายแท้เขาอาบน้ำอยู่ เสียงกรี๊ดเมื่อกี้ก็เสียงชายแท้
แต่วันนี้แบบนี่เนาะสว่างจริงๆแจ้งจริง
พี่น้องเห็นขาวๆนี่มันเป็นหยังพี่น้องเห็นขาวๆมันเป็นหยังเนี่ยดอกไม้
ดอกไม้
ดอกลาเวนเดอร์ เห็นไหม
ดอกลาเวนเดอร์
มาหล่นมาจากรถคันนี้ที่ว่ามีรูปไฟไหลไหมดอกไม้ตัวนั้นนะมันหล่นลงมาข้างล่างแล้วมันก็เป็นสีขาวแล้วมันก็ มันหล่นลงมาข้างล่างมันก็เป็นสีขาวแล้วมันก็กำลังจะบานนะครับเดี๋ยวรถออกมันก็จะแตกป๊ะแป๊ะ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 
ได้เนาะ
เดี๋ยวตอนรถออกมามันก็จะแตกก็แปะป๊ะแป๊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 ะนะครับพี่น้องดอกไม้จากทุ่งหญ้าสวาน่านะฮะเนาะ ดอกลาเวนเดอร์นะครับ
แล้วเนี่ยดอกอะไรเนี่ย
ดอกลาเวนเดอร์
ไม่อันนี้ดอกอะไรอันนี้ดอกอะไร
ฮะ
ดอกธง
ฮะอ๋อที่อยู่ตามที่ว่าการอำเภอน่ะ
อุ้ย
อืม
อุ้ย
ดอกเหลืองๆน่ะ
ดอกเหลืองๆอ๋อ ดอกกุหลาบสีเหลือง
ไม่ใช่ ดอกทอง
อุ้ย
อุไร
อุ้ย
พี่เว้นวรรคห่างไปหน่อยโทษที
อ๋อเดี๋ยวที่เขาขายไปหน่อย
ดอกทองอุไร
อ๋อ
ดอกอันนี้มันเป็นดอกประจำ
แต่ว่าดอกทอง
โรงเรียนพี่เลยนะ
เออจริงเหรอ
ใช่ ดอกทองอุไร
พี่เรียนโรงเรียนอะไร
รู้จักเหรอ <laughs> โรงเรียนกันทรารมครับ
ไม่เราเอาดีๆ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนกันทรารม
กระทะค่ะลม
จังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ
เป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝันโรงเรียนแรกของประเทศไทยครับ
โรงเรียนบ้านหนองตะขบ
อ๋อดีนะไม่ได้ซื้อ
เออ
บ้านหนองตะขบดีไม่ได้ซื้อ แต่ผลไม้ชนิดเดียวที่ไม่ได้ซื้อ
เออ
สู้ๆนะคะพ่อ
อร่อยด้วยปาดพ่ออาทิตย์มากับแสงอาทิตย์นะครับวันนี้ แสงอาทิตย์ออกมาแล้ว
และก็ส่งเสียงสำเนียงอ่อน บ่หัวทิศมาวอนย่านซุ้มเจ้านั้นลืมเอาคัน
พ่อมือรับภาษาอังกฤษ
อีหลีเด้
มือรับภาษาอังกฤษ
เออ
ค่ะถ้ามือใดบ่ได้ยินเสียงพ่ออาทิตย์นี่โอ๊ยแปลกโลด
ผมเดอะสั้นมากวะได้ไหม
ละขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน
หนูนี่สิร้องรัดเลย
ด็อกเตอร์อาทิตย์มาวอน
โอ้ด็อกเตอร์
เอาหมอเนาะ <laughs>
จำได้ไหมกระทั่ง
รอยยิ้มแฟนทั้งหลายแบบมีแสนบาปมือ
เออ
โอ้ยเนาะ
เพิ่นเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนเด้อว่านักแสดงงิ้วมาจากทางใดอาเจเฮียอาเจเสีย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 เลือกไปเรียกงิ้วมาจากที่ไหนเหรอ
นั่งแล้วดูเหมือนคนเลี้ยงงิ้วมากเลยเหรอ
<laughs> เหมือนตั้งแต่บอกตายแล้วนะ
สีม่วง สีแดง
เหมือนไหมเหมือนตั้งแต่บอกตายแล้วนะ
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
สีเหลียว
ยังไม่ชี้อ๋อยังมีชีวิตอยู่
อ้าวเหรอ สีเหลียวสีเหลียว
แล้วพรุ่งนี้ผัวมาละถึงจะชี้
ฮะ
<laughs>
โอ้
จะ
มีหอบหัว
อะ ชี้นี่คือนอกแกไม่ไล่นะถูกเตะกลางคอชี้เลยนะ
โอ้แต่ไร
เพราะว่าหรือว่าจะถูกจับชี้ก็ไม่รู้
โอ้
โอ๊ย
มีแรงหมายมาเนี่ยว่าจะไปสัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์อะไร
ไม่รู้ โอ้ยเนาะเอียงตัวอย่างเนาะบัด
ให้พ่อเอาเงินเหียเลยเหรอ
เขาเจอก่อน300 <laughs> เขาเจอไปก่อน300
ฮะ หาว่าว
อีหลี
ไม่ได้
มันมีแบ่งพันเกาเฮียเนี่ยสิ
มาอย่างละค่ะแบงค์20ยังยากค่ะ แล้วดูประชากรสิคะ
ไม่อยากแพงไป เดี๋ยวชายแท้จะกิ๊ก
เอางบบนรถก่อน
โอ้โห สรุปไม่ได้ไปเล่นงิ้ว มาจะรู้หมอลำ
พรุ่งนี้อาคงสามีจะมาจะมีที่นั่งหรือเปล่า
อ๋อครูสามีข้ามมาจากป้อยปีด <laughs> มาจากไหน
มาจากสิงห์บุรีเป็นนาค้รบนะ
โอ
หลาบใหญ่มากมากเลย
สิงห์บุรีโอ้บางระจัน
บางรายจังนะหลาบใหญ่ใหญ่
น่ากลัวไปก่อน <laughs> ลงทางปลอดภัยนะ
ไม่ได้กันค่ะ
<laughs> อ้าวเหรอไปด้วยกันเหรอ โอ้ย่างวงอยู่นี่บ่ได้ ยังอยู่ไปเบิ่งแดนใหม่ปะ ใส่แดนใหม่ แดนใหม่ใส่ อีไพ่ถุงเหลืองๆนี่บ่
เอา
เออ
นี่บ่แดนใหม่
แล้ว
นี่บ่แดนใหม่ว่ามันคือเยเวอร์แท้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
บ่ได้คืนสองมือหนึ่ง
เอา ว่าแต่แดนใหม่ลืม
บ่ได้คืนสองมือเด้อบอได้อีกจากงานดิ
ไอดิน ชื่อคล้ายๆกัน
อีกสองงาน
อะไร
แต่ว่าคือหยือแท้
เยอะ
ออกมาออกมาออกมามาเถ่าแล้วนะออกมาออกมา
เอาเมียชื่อเวอร์นะ
หนังสิเปียใช่เขาน่ะเช้าเนี่ย
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
ใส่น้องในแดนใหม่เยเวอร์เหรอ ใคร ไหนแดนใหม่โอ้คนนี้เหรอ
ง่วงอีดอก
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอดิน
เสื้อ
<laughs> ไอดินเนี่ย
เออ สวัสดีครับ เอาจัก2 นาทีเป็นมันโค ชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ
ชื่อไอดินครับ
น้องไอดีนนะครับมาจากทางไหนครับ
มาจากจังหวัดปราจีนนี่แหละครับบ้าน
มาแต่ปาจีนพูดอันอีสานไหมอุ้ยพูดอันอีสานไหม
พูดอีสานไม่ได้ครับแต่ว่าพอฟังได้
พูดอีสานไม่ได้แต่พอฟังได้
ก็พื้นไม่ได้นะ
ฟังออกไหม
ฟังออกครับ
ฟังออกด้วย
ยังบอกเลยว่าเราพื้นไม่ได้
ไปหามาผืนแล้วเด้อ โอ้มาคนเดียวตีโอ้
เป็นเรื่องของคุณสา
ใครบอกไทย มาคนเดียวตี
คนเดียวครับมีรอเพื่อนมาวันที่ 9
มาเดียวติ มาเร็วเดียวกับกูอีแล้วเดมือนะ พวกนี้
มากับเพื่อนเพื่อนจะตามมา
วันที่9ครับ
วันที่9มาอีกกี่คน
ก็เป็นแฟนของพี่คนนี้คนหนึ่งแล้วก็อีกคนพี่ม่อนก็มา
อ๋อมาจากสิงห์บุรีคนหนึ่ง มาจากไหนนะ
มาจากคำผุนอีกคน
อ๋อ เป็นสามคน สามคน ไม่ใช่ปอก็ว่าเต็มแล้ว เต็ม10เต็ม11แล้ว แสดงว่าจะมาจากที่อื่นด้วย อ๋อ ตอนนี้แดนเซอร์พี่ปอว่าเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ ที่รับสมัครไปเต็มแล้วนะครับ น้องไอดิน จากปราจีนบุรีนะพี่น้องครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ พี่น้องครับผลงานในบทบาทของแดนเซอร์ น่าจะเซต A เนาะ
ใช่ครับ
น่าจะเซต A ต่อท่าอะไรหรือยัง
ยังไม่มีใคร
ไปดูแล้วเนาะ ไปดูคร่าวๆแล้วเนาะเมื่อคืนเห็นด้วยยืนอยู่ก็ว่าจะผู้ใดพี่น้องไปยืนเบิ่งอันที่เทิงหาดน้องๆว่าดูเบิ่งท่าคร่าวๆนะครับอยู่เซต A เนาะเอาพี่น้องฝากติดตามนะครับ น้องไอดินนะครับเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับฤดูกาลนี้จากเดือนธันวาคม
ชุดเพชรเยอะมากเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่มีใครได้ใส่เลยเนี่ย
ชุดเพชรพี่เหรอ
อืม
ชุดเพชรพี่ใช่ไหม
เยอะมากเลยเนี่ย4-5ชุดเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ชวาล็อบกี้นะคะ ชุดละ120,000 130,000นะคะ
ปา
อยู่เนี่ยที่แบกมาเนี่ยเพราะว่าใส่ลังไม่ได้ไงไปคิดตั้นลอกไง
ดใช่ไหม <laughs>
จะมีใครได้ใส่ไหมนะ
เศร้าเนี่ย <laughs> แต่ของสูงก็สิเขาฟันเอาแล้ว <laughs> เออ <laughs> ตาควงแล้ว
ไปเซเว่นไหม
โอเคฝากน้องไอเดียด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางสหพันธ์และผล Official ครับสิ่งนี้สิ่งเดียวพี่น้องเบื้องครับพี่น้องครับขอบคุณที่มาขำโฆษณาด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ